สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 8 คู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญเกร็ดข้อมูลต่างๆครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้เรา 2 คนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนครับ วันละ 15-20 นาที หรือว่าจะ 30 นาทีก็แล้วแต่ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจากใจเลย เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดใหญ่ทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน ABC ESPN แล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ NBA App ครับผู้ถ่ายทอดอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับในประเทศไทย Boston Celtics เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 4 และก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ 3 ครั้งแรกนะคะเป็น Boston Celtics ที่ชนะไป 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 1 ครั้งค่ะแล้ววันนี้ Celtics จะได้เจเรนบราวน์กลับมาจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วนะคะในขณะที่ Brooklyn Nets พวกเขาได้สตีฟ แนชค่ะกลับมาโค้ชตามปกตินะคะหลังจากที่ออกจากโควิดโปรโตคอลเปิดเกมมาค่ะทั้ง 2 ทีมต่อสู้กันได้อย่างสนุกแล้วก็สูสีมากๆเลยนะคะ
สนุกมาก
Brooklyn Nets เนี่ยนำโดย Kevin durant ค่ะไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเนี่ยเข้าที่เหลือเกินค่ะร่วมกับ kyrie irving ค่ะที่กลับมาสนามแห่งนี้นะคะก็ยังคงโดนโห่ไม่เลิกเลยค่ะพยายามเสริมให้กับ KD ค่ะแต่วันนี้การยิงของเขาเนี่ยไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรเป็น Brooklyn Nets ที่ออกนำไปก่อนพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 เกมบุกของ Celtics ยังคงได้ความร้อนแรงของ jayson Tatum ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเนี่ยไม่ต่างอะไรกับ Kevin durant เลยนะคะกดไปถึง 20 แต้มในช่วงครึ่งแรกค่ะและก็ยังได้เจเรนบราวน์เนี่ยที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าคอยเสริมจบครึ่งแรกค่ะ Boston Celtics ตามเพียงแค่ 2 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังทั้งสองทีมเนี่ยยังคงสู้กันได้แบบสูสีมาก KD ยังคงนำทีมอย่างต่อเนื่องค่ะได้ทั้งบรูซบราวน์นะคะแล้วก็ลามาคัสออดริชช่วยทำแต้มแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าครึ่งหลังเนี่ยค่ะเหมือนเป็นเวลาของ jayson Tatum ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนค่ะหรือว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มบรุกลินเนตส์จะพยายามไล่อย่างไรทำแต้มอย่างไรค่ะ jayson Tatum เนี่ยมีคำตอบให้ตลอด jayson Tatum เนี่ยกดคนเดียวถึง 34 แต้มเลยนะคะทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้แบบสูสีเลยค่ะจนกระทั่งในช่วงท้ายเกมเป็น Boston Celtics ที่ยิงวงนอกได้ดีกว่าจังหวะคล้ายๆกับ LA Lakers เมื่อวานเลยนะคะที่เลบรอนเจมส์เนี่ยส่งให้กับเมโลค่ะแต่วันนี้เป็น jayson Tatum ส่งให้กับเจเรนบราวน์ยิง 3 คะแนนมุมเข้าลงไปในช่วง 40 วินาทีสุดท้ายทำให้ Boston Celtics เนี่ยหายใจโล่งคอค่ะแล้วก็ประคองตัวเอาชนะไปได้แบบโอ้โหสะใจแฟนๆในสนามแบบสุดๆไปเลยนะคะและผลงานของผู้เล่นในทีม บรุกลินเนสได้ kevin durant 37 แต้ม 6 rebound 8 assist ยังคงยอดเยี่ยมราวกับไม่เคยเจ็บมาก่อนเลยค่ะ kyrie irving 19 แต้ม 4 rebound 6 assist วันนี้ไม่ร้อนแรงเท่าที่ควร boston Celtics ได้ jayson Tatum กลายร่างค่ะกดไป 54 แต้ม 5 rebound 3 assist ยิง 2 คะแนนแล้วก็ 3 คะแนนเนี่ยระดับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เจเรนบราวน์ 21 แต้ม 4 rebound 5 assist กับอีก 3 steal ค่ะกลับมาช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมาก จบเกม Boston Celtics ยึดเอาชนะ Brooklyn Nets 126-120 เอาชนะ Nets ในซีรีส์ฤดูกาลปกติ 3-1
สำหรับ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมทั้ง 2 ทีมเลยนะครับกับการต่อสู้ที่สุดยอดมากๆเลย บรรยากาศเนี่ยราวกับการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟเลยนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยทุกอย่างมันไม่เป็นใจให้กับ Brooklyn Nets เหลือเกินครับ kevin durant ในเกมวันนี้นะครับยังคงมีผลงานที่สุดยอดครับการเล่นที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับจังหวะในการทำแต้มต่างๆเนี่ยเขาสร้างโอกาสในการทำแต้มของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนน การลุยก็ไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษการปิดแต้มบริเวณใต้แป้นทุกอย่างดูดีจริงๆครับราวกับไม่เคยมีการบาดเจ็บรบกวนมาก่อนเลย และก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound การ assist ตัวของ kevin durant วันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับเขาจัดไปถึง 37 แต้ม 6 rebound กับ 8 assist ถ้าเกิดพูดถึงการกลับมาจากการบาดเจ็บของ kevin durant แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของ Brooklyn Nets เนี่ยสบายใจจริงๆครับการทำระดับ 37 แต้มในวันนี้นะครับทำให้ตัวของ kevin durant เนี่ยกลายเป็นคนที่ 23 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถทำแต้มแตะระดับ 25,000 แต้มได้เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ kevin durant เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยควรจะทำแต้มถึง 30,000 แต้มด้วยซ้ำไป แต่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนี่ยแหละครับถ้าเกิดไม่เจอเนี่ยดีไม่ดีก็เป็นอย่างที่ตัวเขาคิดจริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวของ kevin durant เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าการที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลย แต่เขาก็จะพยายามต่อไปครับจะดูซิว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของเขาจะไปสุดที่ตรงไหนนี่คือสิ่งที่เขาต้องการครับการที่จะมาถึงระดับ 25,000 แต้มได้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับในปัจจุบันตอนนี้นักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่นะครับมีเพียงอยู่แค่ 3 คนเท่านั้นเองนั่นคือเลบรอนเจมส์คาเมโลแอนโทนีและก็ตัว kevin durant ในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับที่สามารถทำแตะระดับ 25,000 แต้มได้ มีเพียงแค่เลบรอนเจมส์คนเดียวนะครับที่สามารถทำได้ไวกว่าตัวของ kevin durant ครับนั่นคือ 915 เกม แต่ตัวของ kevin durant เองเนี่ยเขาใช้เวลาในการลงสนาม 922 เกมนะครับแซงหน้าคาเมโลแอนโทนีที่ทำระดับ 25,000 แต้มได้ด้วยการลงสนาม 1,000 กับ 24 เกมนะครับ KD เนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเหลือเกิน หลังจากนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นข่าวครับว่าตัวของ KD เนี่ยเขาค่อยๆแซงอดีตตำนานนะครับแซงหน้าไปเรื่อยๆครับการทำแต้มของ KD เนี่ยยังคงนับต่อไปเรื่อยๆ และเรามาติดตามชมกันครับว่าตัวของเขาจะไปสุดที่ตรงไหน อย่างที่เจ้าตัวเนี่ยเขาออกมาบอกหันไปดูคู่หูของเขาครับอย่าง kyrie irving ในเกมวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แฟนๆในสนาม Boston Celtics เนี่ยพวกเขาก็โห่ตลอดเลยครับในยามที่ kyrie irving กลับมาลงสนามทำการแข่งขันที่นี่นะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาไม่เคยลืมเลยนะครับการจากไปของ kyrie irving ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดทุกคนจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแฟนๆในสนามบางคนนะครับขว้างขวดลงมาด้วยนะครับเกือบจะโดนตัวของ kyrie irving สุดท้ายโดนจับไป นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับแต่นี่คืออารมณ์ของแฟนๆที่มีต่อ kyrie irving จริงๆครับและในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นวันที่ kyrie irving เนี่ยเขาไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้น การทำแต้มไม่ถึงระดับ 20 แต้มนะครับการยิงในภาพรวมต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นขนาดนั้นและที่สำคัญวันนี้เนี่ยเขามีโอกาสยิงลูกโทษเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับมันน้อยเกินไปและเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 4 เท่านั้นนะครับในฤดูกาลที่ตัวของ KD เนี่ยเขามีโอกาสได้เล่นร่วมกับ kyrie irving และสถิติของทีมนะครับในยามที่ทั้งสองคนลงสนามด้วยกันเนี่ยนั่นคือชนะ 2 แพ้ 2 เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ธรรมดามากๆเลยและในภาพรวมทั้งหมดนะครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 16 นะครับในฤดูกาลของ kyrie irving สถิติของตัวเขานะครับในยามที่เป็น part-time player แบบนี้เนี่ยนั่นคือชนะ 5 แพ้ 11 นี่ก็ไม่ค่อยดีครับก็ถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆจริงๆนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นของ Brooklyn Nets ในฤดูกาลนี้ในส่วนของบรูซ บราวน์เนี่ยในเกมวันนี้ถือเป็นการกลับมาเยือนบ้านเกิดของตัวเขาเองนะครับเขาเกิดที่เมือง boston เนี่ยแหละครับและวันนี้ก็มีผลงานที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยทีมทำแต้มนะครับเสริมให้กับ kyrie irving เสริมให้กับ kevin durant ได้เป็นอย่างดีการช่วย rebound การเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยขโมยถือว่าบรูซ บราวน์เนี่ยยังคงมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องและอีกหนึ่งคนนั่นคือลามาคัส ออดริชครับในส่วนของทัพสำรองวันนี้ช่วยยิงระยะกลางช่วยเก็บแต้มใต้แป้นนะครับต่อสู้กับโรเบิร์ตวิลเลียมนะครับแล้วก็อัลฮอฟเฟิร์ดได้เป็นอย่างดีเลยครับในวันนี้แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่มากพอจริงๆครับเพราะว่าในภาพรวมของคนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างแพตตี้มิลส์นะครับหรือว่าจะเป็นโกแรนดรากิชเซตเคอรีเองรวมไปถึงอังเดรดรามอนด้วยพวกเขาจะต้องดีกว่านี้ครับโดยเฉพาะการยิงวงนอก 3 คะแนนวันนี้บรุกลินเนสเนี่ยถือว่าเป็นรอง celtics มากๆเลยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของสตีฟเนชเขาก็บอกนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเขาปล่อยให้ jayson Tatum เนี่ยยิงง่ายเกินไป jayson Tatum เดี๋ยวก็เดินเดินมาเดี๋ยวก็ยิง 3 คะแนนเดี๋ยวก็ข้ามเข้าไปนี่คือสิ่งที่ทางทีมบรุกลินเนสเนี่ยเขาต้องแก้ไขอย่าปล่อยให้ทีมตรงข้ามรู้สึกง่ายเหลือเกินนะครับในการทำแต้มพอทีมตรงข้ามมีความรู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกมการเล่นของตัวเขาไหลลื่นและมันก็จะเป็นปัญหาของบรุกลินเนสอย่างในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับในส่วนของ kevin durant เองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยที่พวกเขาแพ้เนี่ยแพ้เพราะเรื่องการยิง 3 คะแนนเลยบรุกลินเนสเนี่ยยิงเป็นรอง celtics จริงๆนะครับแต่ในส่วนอื่นๆครับตัวของ KD เขาก็บอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าพอกันเลยการ rebound ทีมบรุกลินเนสก็ดีกว่าในภาพรวมกับการ assist ทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยมันเป็นปัญหาอย่างเดียวนั่นคือการยิง 3 คะแนนในส่วนของ kyrie irving เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับแม้ว่าตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับทางสนามบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ของบรุกลินเนสนะครับมีการประกาศออกมาล่าสุดแล้วนะครับว่าหลังจากวันที่ 7 มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยแฟนๆที่เข้ามารับชมในสนามไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่เข้าไปในสนามเนี่ยเขาก็ยังรณรงค์ให้ใส่หน้ากากอยู่นะครับยกเว้นเวลาทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มแต่ในส่วนของ kyrie irving เนี่ยเขาไม่ใช่แฟนคนดูเข้าไปในสนามนะครับเขาถือว่าเป็นนักกีฬา นักกีฬาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนงานคนหนึ่งนะครับของทั้งทีม ทางทีมตอนนี้ยังคงมีกฎครับเป็นภาคเอกชน ถ้าเกิดไม่มีการฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้ จนกว่ากฎเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวของ kyrie irving จึงจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ จนกว่าจะถึงวันนั้นครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยแนวทางค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์เรื่องโควิดของบ้านเขาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าบรุกลินเนสเนี่ยโชคดีได้กำลังเสริมอย่าง kyrie irving สามารถเล่นเกมในบ้านได้ แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า kyrie ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสนามทำการแข่งขันเกมในบ้านนะครับ และการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยนะครับทำให้ Brooklyn Nets เนี่ยหล่นมาอยู่ที่ 9 นะครับในช่วง 20 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง 17 ตอนนี้ผลงานสถิติในภาพรวมเนี่ยต่ำกว่า 50% แล้วนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยไม่เคยมีทีมไหนนะครับที่ผ่านฤดูกาลเกมที่ 65 ไปแล้ว ผลงานในภาพรวมทั้งหมดยังต่ำกว่า 50%และจะสามารถคว้าแชมป์ได้ นี่เป็นการต่อสู้กับระดับประวัติศาสตร์ครับเรียกว่าเหนื่อยแทน Brooklyn Nets จริงๆ ใครจะเชื่อครับว่าจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลทีมที่มีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง LA Lakers หรือว่าจะเป็น Brooklyn Nets เองผ่านมา 65 เกมแล้วเนี่ยทีมของพวกเขาทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยยังมีสถิติต่ำกว่า 50%แบบนี้ครับไม่มีใครคาดคิดแน่นอนตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลใครจะเชื่อครับและสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตนะครับเป็นเช้าวันพุธ 7 โมงถ้าเกิดพวกเขาชนะนะครับจะกลับไปอยู่อันดับ 8 แต่ถ้าเกิดแพ้ปุ๊บเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับ 10 ก็เป็นไปได้นะครับพวกเรามาติดตามชมกันดีกว่าครับในส่วนของ Boston Celtics ในเกมวันนี้นะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยรายชื่อของเจเรนบราวน์เนี่ยเป็น questionable นะครับหรือว่าโอกาสในการลงสนามเนี่ย 50-50 เขากลับมาจากการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยทางทีมต้องทำการทดสอบตรวจสภาพร่างกายก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับถ้าเกิดตรวจสอบแล้วว่าผ่านเขาจึงมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขัน และพอมีการตรวจเช็คจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเจเรนบราวน์ก็พร้อมนะครับทางทีมก็เลยให้เขาลงสนามไม่อย่างนั้นเราไม่ได้เห็นเจเรนบราวน์แน่นอนเพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเข็นนักกีฬาถ้าเกิดอาการบาดเจ็บของเขายังไม่พร้อมแต่อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าการถ่ายทอดสดใหญ่ครับผ่าน ABC แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นคู่ใหญ่ที่แบบแฟนๆทั้งโลกนะครับแฟนๆทั่วประเทศของบ้านเขาเนี่ยจับตามองดูอยู่ถ้าเกิดมีผลงานที่ดีเนี่ยโอ้โหมันจะกระฉ่อนไปทั้งโลกเลยซึ่งตัวของเจเรนบราวน์เองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะพลาดและสุดท้ายเขาก็มีโอกาสลงสนามครับแต่ในเกมวันนี้ครับต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องให้เครดิตผลงานการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินนะครับของ jayson Tatum ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนล่าสุดนะครับอย่างอีเมอูโดกาโค้ชของ Celtics เนี่ยแหละเขาได้มีการพูดคุยกับ jayson Tatum ครับเขาบอกว่าเขาต้องการให้ jayson Tatum เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดในสนามทุกเกมที่ลงสนามทำการแข่งขันเลยและตัวของ jayson Tatum วันนี้ก็แสดงให้โค้ชเห็นนะครับว่าเขาก็ทำได้จริงๆแม้ว่าวันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผลงานของ kevin durant เนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตามการยิง2คะแนนการข้ามทำแต้มการยิง3คะแนนทุกอย่างครับแต่วันนี้ jayson Tatum ดีกว่า kevin durant ที่ว่าอีกครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษนะครับวันนี้เนี่ยได้ฟาวล์รัวๆเลยนะครับการยิง3คะแนนวันนี้ก็สุดยอดมากๆกดไปถึง8ลูกในขณะที่บรุกลินเนสทั้งทีมเนี่ยยิงไป12ลูก jayson Tatum คนเดียวซัดไป8แล้วล่ะครับเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยตัวของ jayson Tatum กดไปถึง20แต้มนะครับเขาถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับ3นะครับในฤดูกาลที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสามารถทำแต้มแตะระดับ20แต้มได้อีก2คนที่เหนือกว่าเขาแน่คือโจเอลเอมบิดทำไว้21เกมอีกคนนึงก็คือจามอแรงครับทำไว้20เกมแล้วก็มาเป็น jayson Tatum เกมที่19วันนี้เนี่ยแหละครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังความร้อนแรงที่ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยยังเบากว่าช่วงครึ่งหลังเองนะครับครึ่งหลังนี่กดไปถึง34แต้มไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงลูกยากๆทุกอย่าง jayson Tatum วันนี้เข้ามือมากๆเลยสมแล้วล่ะครับที่เขาได้ถ่ายทอดวิชาจากโคบี้ไบรอันที่สุดยอดมากๆการเล่นตัวตอนนี้เนี่ยยังมองไม่ออกเลยนะครับใครจะเอา jayson Tatum อยู่ด้วยความสดของร่างกายด้วยความแม่นแบบนี้ครับโอ้โหร้ายกาจมากๆเลยเบ็ดเสร็จวันนี้เจ้าตัวกดไปถึง 54 แต้ม อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่ว่าจะเกมไหนยุคไหนตอนไหนก็แล้วแต่การทำระดับอย่างน้อย 50 แต้มได้เนี่ยยังไงก็ควรค่าแก่การสดุดีครับเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เมื่อวานเพิ่งสดุดีเลบรอนเจมส์ไปนะครับกดไปถึง 56 แต้ม วันนี้ jayson Tatum จัดไปอีก 54 แต้มครับดังนั้นครับมาสูดหายใจกันลึกๆ แล้วมาฟังกันต่อดีกว่าครับว่า jayson Tatum เนี่ยเขาสุดยอดขนาดไหน ในการทำ 54 แต้มในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัว jayson Tatum เอง และก็เป็นการทำระดับอย่างน้อย 50 แต้มเนี่ยเกมที่ 4 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขานะครับตอนนี้ก็เลยกลายมาเทียบเท่ากับแลร์รี่เบิร์ดนะครับตำนานของทีม Celtics เอง ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 50 แต้มไว้ได้ 4 ครั้งเท่ากัน แต่เพื่อนๆลองคิดอย่างนี้นะครับตัวของ jayson Tatum เนี่ยทำครั้งที่ 4 ในวัย 24 ปีช่วงนี้เนี่ยแหละครับช่วง 24 ปี แต่ตัวของแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยเขาทำระดับ 50 แต้มครั้งสุดท้ายครั้งที่ 4 ของเขาเนี่ยในวัย 32 ปี นี่คือโอกาสอีกมากมายเลยนะครับที่ตัวของ jayson Tatum จะแซงหน้าแลร์รี่เบิร์ดแบบสบายๆเลย และอย่างที่บอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่า 54 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มอันดับ 2 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัว jayson Tatum เอง อันดับ1เนี่ยคือ 60 แต้มนะครับตัวของเขาทำเทียบเท่ากับแลร์รี่เบิร์ดเช่นเดียวกัน 60 แต้มคือแต้มที่มากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Celtics เองไม่ว่าจะยุคไหนก็แล้วแต่ 60 แต้มเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับตอนนี้ jayson Tatum เทียบเท่ากับแลร์รี่เบิร์ดแล้วการทำ 54 ในวันนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น top 4 นะครับหลังจาก 60 แต้มเนี่ยนะครับก็มาเป็น kevin แมคเคลครับทำเอาไว้ 56 แต้ม แล้วก็มาเป็น jayson Tatum ในวันนี้เนี่ยนะครับ 54 แต้ม นั่นหมายความว่า top 4 top 3 ของประวัติศาสตร์ทีม Celtics เนี่ยมีของ jayson Tatum เนี่ยอยู่ถึง 2 อันดับเลยนะครับนี่คือความสุดยอด เท่านั้นยังไม่พอนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Celtics เองแล้วเนี่ยไม่เคยมีผู้เล่นคนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแลร์รี่เบิร์ดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยไม่เคยมีใครทำระดับ 50 แต้มใส่บรุกลินเนสได้เลยไม่ว่าจะเป็นบรุกลินเนสหรือว่าตอนที่จะเป็นนิวเจอร์ซีย์เนตก็ตาม ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน jayson Tatum ถือว่าเป็นคนแรกนะครับแล้วก็คนเดียวณเวลานี้ ในส่วนของเจเรนบราวน์ครับที่บอกว่ากลับมาจากการบาดเจ็บวันนี้เนี่ยถือว่าเสริมงานให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางหรือว่าการข้ามก็ตาม วันนี้ถ้าเกิดไม่มีเจเรนบราวน์ลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมแล้วก็ดีไม่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยต้านทานบรุกลินเนสไม่ไหวก็เป็นไปได้นะครับและที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือมาคัสสมาร์ทนอกจากการเล่นเกมรับที่ดีแล้วนะครับการทำแต้มของเขาการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนเนี่ยก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับในยามที่มาคัสสมาร์ทอยู่ในสนามเนี่ยเขาไม่ต่างจากเดรมอนกรีนเลยนะครับเป็นคนคอยขับเคลื่อนทีมแม้ว่า jayson Tatum จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยในขณะที่มาคัสสมาร์ทเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันครับของ Boston Celtics และที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคืออัลฮอร์ฟอร์ดครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางทีมเอาเข้ามานะครับโค้ชอิเมอูโดกาเนี่ยเขาก็บอกเขามั่นใจเลยว่าเขาจะใช้งานอัลฮอร์ฟอร์ดได้ร่วมกับโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยนะครับทุกอย่างจะลงตัวไปหมดเลย และจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็พิสูจน์จริงๆนะครับว่าตัวของเขาสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีทั้ง 2 คนนี้เนี่ยลงตัวมากๆเลย และเพื่อนๆลองดูนะครับในเกมวันนี้เนี่ยโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาคนแรกนะครับตั้งแต่ปี 55 ที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับเขาสามารถทำระดับอย่างน้อย 10 แต้ม 5 rebound กับ 5 บล็อก ด้วยการยิง field goal ที่แบบไม่พลาดเลยนะครับ 5 ลูกเลย นี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยเขาสร้างให้กับทีม มันก็เลยทำให้วงในของ Celtics ตอนนี้เนี่ยเข้มแข็ง การเล่นเกมรับวงนอกเนี่ยก็มีอย่างมาคัสสมาร์ทมีอย่างเดอริกไวท์คอยช่วย ทุกอย่างดูดีลงตัวมากๆเลยนะครับ ใครจะเชื่อครับว่าตอนแรกเนี่ยในฤดูกาลที่เปิดขึ้นมาเนี่ยทีม Celtics เนี่ยถือว่ากระท่อนกระแท่นมากๆนะครับชนะ 18 แพ้ 21 เรียกว่า 3 วันดี 4 วันแย่ การเล่นขึ้นขึ้นลงลงนะครับของทั้งเจเรนบราวน์ของทั้ง jayson Tatum ไปไปมาๆมีการวิจารณ์ในภายในทีมเองมาคัสสมาร์ทบอกว่าทั้ง jayson Tatum ทั้งเจเรนบราวน์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีม มันก็เลยทำให้คนอื่นๆ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารู้ดีเลยว่าในท้ายช่วงท้ายเกมเนี่ยยังไงบอลก็ต้องอยู่ที่มือของ jayson Tatum กับเจเรนบราวน์อะไรแบบนี้ รวมไปถึงโค้ชของทีมอย่างอีเมอูโดกาเองครับเขาก็ยังออกมาบอกเลยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยขาด mental toughness ครับหรือว่าความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยมักจะพลาดลูกง่ายๆ ไม่สามารถจะปิดเกมได้เจอไล่บี้เข้ามาแล้วเต้นอะไรแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขาเผชิญมาโดยตลอด แต่ตอนนี้ครับโอ้โหเพื่อนๆลองคิดดูครับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2022 มานี้เนี่ยทีม Celtics เนี่ยกลายเป็นทีมที่มีการเล่นเกมรับที่ดีที่สุดของลีกณเวลานี้เลยนะครับทีมตรงข้ามกว่าจะได้แต้มใส่ Celtics เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การยิง 3 คะแนนก็ยากเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยยากไปหมดเลย ใครจะเชื่อครับตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาชนะถึง 23 แพ้แค่ 8 เท่านั้นเอง จากทีมที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ play-in นะครับค่อยๆลุ้นเข้ามาอยู่ในพื้นที่ play-in ตอนนี้เข้ามาอยู่พื้นที่ play-off เป็นที่เรียบร้อยขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ 5 ด้วยซ้ำไป เป็นรองชิคาโกบูลส์เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าฤดูกาลเนี่ยจบลงตรงนี้ หมายความว่า play-off รอบแรกเนี่ยทั้ง Celtics กับชิคาโกบูลส์จะต้องเจอกัน และก็เชื่อเหลือเกินครับว่ามันเป็นปัญหาของทีมชิคาโกบูลส์แน่นอนเพราะว่าจะต้องเจอกับเจเรนบราวน์เจอกับ jayson Tatum เจอกับมาคัสสมาร์ทการเล่นเกมรับที่โหดร้ายขนาดนี้ ดีไม่ดีเนี่ยชิคาโกบูลส์อาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นครับเรามาติดตามชมกันต่อดีกว่าว่าตัวของ Celtics เองเนี่ยเขาจะขยับอันดับหนีแซงขึ้นไปได้อีกไหมจะไล่บี้ทีมอันดับหนึ่งอย่างไมอามี่ฮีทได้หรือเปล่าเพราะว่าฤดูกาลยังคงเหลืออีกเป็น 10 เกมนะครับแต่สำหรับเกมหน้าครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนชาร์ลอตฮอร์เน็ตเช่นเดียวกับทางบรุกลินเนสเลยนะครับเป็นวันพฤหัส 7 โมงมารอติดตามชมกันซิว่า Celtics จะยังคงเดินหน้าคว้าชัยชนะแบบนี้ต่อไปได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับผู้ที่เหลือในวันนี้ Milwaukee Bucks ได้คริสมิดเดิลตันกับจรูฮอลิเดย์ช่วยกันสู้เอาชนะ Phoenix Suns 132-122 ยานิสเจอปัญหาการฟาวล์ค่ะ Washington Wizards เอาชนะ Indiana Pacers ไปได้ 133-123 เกมเปิดตัวคริสตาปอร์ซิงเกสนะคะยูทาห์แจ๊สบุกไปเอาชนะ OKC Thunder 116-103 โบยานยิง 3 คะแนนเน้นๆ 11 ลูกค่ะ Houston Rockets เอาชนะ Memphis Grizzlies อย่างผิดคาด 123-112 ทำให้ Warriors เนี่ยกลับมาอยู่อันดับที่ 2 อีกครั้งหนึ่ง Cleveland Cavaliers เอาชนะ Toronto Raptors ไปได้ 104-96 แต่ปัญหาก็คืออาการบาดเจ็บของ Jarrett Allen เนี่ยแหละค่ะที่มีกระแสข่าวว่ากระดูกบริเวณนิ้วหรือมือเนี่ยแหละค่ะที่หักการลุ้นเข้าเพลย์ออฟของพวกเขานี่เหนื่อยมากเลยนะคะ Denver Nuggets เกือบไม่รอดกว่าจะชนะ New Orleans Pelicans เหนื่อยเลยค่ะในช่วงต่อเวลา 138-130 นิโคลาโยคิชจัด triple double ระดับ 40 แต้มสุดๆ ไปเลยค่ะ สุดท้าย new york นิกส์เอาชนะ LA Clippers 116-92 53 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะผลงานของ jayson Tatum ค่ะโอ้โหช่วงนี้มีแต่นักกีฬาเนี่ยกดระดับ 50 แต้มเมื่อวานเราเพิ่งชมเลบรอนเจมส์จะกดไประดับ 56 แต้มวันนี้มาเจอ jayson Tatum กดไปอีก 54 แต้มเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับความร้อนแรงของ jayson Tatum ในวันนี้คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะ NBA คือ จีได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ